ขออนุญาตต่อนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบห้า บทสวดอุป อุปเนยสูตร อุปนียติ ชีวิตมัปป ชีวิตมัปปมายุง ชรูปณีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุณณาปุญญานิกยากายิราธาสุขาวะ หานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปณีตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปชะเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกโร ติปุญญังธัมโมเหหเวระ ขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน <coughs> นะทุคติงคัญชติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทุเก ทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสามะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกฐานะ เมเกทุติยังอาหุง ตากิกาเอตะทัญญายะ เมธาวีตังคะเหยยะอปัณณกัง พะหุงเวรวะสารนัง ยันติปภะปานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานมนุสา พยตชิ ตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตจัตตานิริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขัง ทุกขสมะสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปัสสมะ คามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทรัตตคาถา อตีตังนานะวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังเป็นอันไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิถามะนุพรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะ ตันทิตังตังเวพเถกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บเป็นไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายโยกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่ผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราเป็นทายาทคือว่าเราต้องรับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาโส ทุกขาปะพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุ สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิตาระพิรตาหนตุขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานังจยังพลังอรหันตานังจติเสนะลักขันพระธรรมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิฐานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุ ปูชิตาโสทิงกโรเตถะ วิหารมัทเรเทราชมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปตีอุปาสกาคามาจเทสา นิคมาจะอิสราสัปปานะภูดาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาทวะ อะทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุ สังขยังธาตุจิรังสตังธัมมังมัทธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโค โควะอัฏฐายะจหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัพธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบ บทสวดสัพพปฏิฐานคาถา ปุญญสิทธานิ กัตตสยานัญญานิ กตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สัตตานันตปมา นกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิถา เมจาปยะทิถาวาอัญเยมัชฌะตะเวริโน สัตตาตินทันติโลกสมิง เตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกะ จะตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปติ ทานัมเมอนุโมทันตุ เตสยังเยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุ <coughs> สัพเพสัตตาสตาหนตุ อเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปปโปตุ เตสาสาชิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีที่ประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์สี่และขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิดของความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงโปรดอนุโมทนาการสวดมนต์สาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ